ต้นชวนชมเป็นต้นไม้ที่ใครหลาย ๆ คนนิยมปลูกไว้ในบ้าน เนื่องจากความสวยงามและความทนทาน ผู้คนจึงให้ความสำคัญและปลูกกันอย่างแพร่หลายค่ะ นอกจากหลากหลายข้อที่ได้กล่าวมาในข้างต้นแล้ว ต้นชวนชมยังมีความหมายและความเป็นสิริมงคลที่หลายคนยังไม่รู้แฝงอยู่อีกด้วย ต้นชวนชมมีแหล่งกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกาและแถบประเทศซาเนียและเคนยา จึงทำให้ต้นชวนชมมีความอดทนต่อสภาพแห้งแล้งได้ดี ถึงมีคนตั้งฉายาไว้ว่าเป็นกุหลาบแห่งทะเลทราย ส่วนในประเทศไทยนั้นสันนิษฐานกันว่าต้นชวนชมถูกนำเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งพระมเหสีองค์ที่2ในรัชกาลที่ 6 ได้ทรงประทานชื่อเรียกภาษาไทยให้กับเจ้าต้นนี้ว่าต้นชวนชมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วิธีเพาะขยายต้นชวนชมนั้นทำได้หลายวิธีด้วยกันค่ะ ตั้งแต่การปักชำ เสียบยอด ตอนกิ่ง หรือแม้กระทั่งการเพาะเมล็ด สำหรับต้นชวนชมแล้วเป็นชื่อที่มีความไพเราะและเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของคนไทย หรือแม้แต่ชาวจีนยังเรียกชวนชมว่า ปู้กุ้ยฮวย หรือดอกไม้แห่งความร่ำรวย หลายคนเชื่อว่าการปลูกต้นชวนชมเอาไว้ในบ้านจะทำให้เกิดความนิยมชมชอบ เพราะมีชื่อเป็นมงคล อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามอ่อนช้อย ชวนให้มองอย่างเพลินตา จึงทำให้ผู้อาศัยอยู่เพลิดเพลินและมีความสุขตลอดไปอีกด้วยแหละค่ะ